เพื่อนๆ หนังชามัวมาจากอาบูดาบีบีดับเบิล โอเคไหมเสียงเพราะไหมครับ เสียงดีนะครับ มีไมค์เนี่ยมีใช้ไปกว่าครึ่ง <laughs> ทำให้เสียงเราใส เพราะขึ้นอีกนะโอเค โอเค เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมกรอบกรอบ <laughs> เป็นไงครับ คุณเสียง
ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MJ639 นะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผม MJ639 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์สายแต่มันมีสุนัขเพียบเลยนะ <laughs> ว่าอะไรวะนะครับ ตอนนี้ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้ใช้สายนะครับ ไม่ใช่ใช้ไมค์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าไมค์ ยี่ห้อนี้มันจะดีจริง ๆ หรือไม่นะครับ มา ไมค์มาลอยมาปิ้ว เราได้มาแล้วครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับเพื่อนๆ ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ เรามาแกะกันเลย นี่นะครับเพราะว่ามาแรงเก่าของมันสั้น ผมจะลองทดสอบดูอันนี้มันยาวนะครับ มันจะยาวแค่ไหน วันนี้เลยมารีวิวด้านนอกนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้สายนะครับ ในการพูด เป็นไงเสียงดีไหมครับ เสียงดีหน้าตาก็หล่อ นี่นะครับเพื่อนๆ แกะออกมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไมค์ Boya รุ่น BYM1
ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
นะครับ ยี่ห้อนะครับ BYM1 นะครับนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับเขาให้มา มีแจ็คแล้วก็มีฐานนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ สายแล้วก็มีใบ รับประกันด้วยนะครับ แล้วก็ใบคู่มือนะครับ มีคู่มือ แล้วก็ใบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใบรับประกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไม้เนี่ยมันเป็นยังไง ดูหน้าตานะครับ เป็นไง ดูหน้าตาแล้วเป็นไง
Okay.
ดูหน้าตาของมันนะครับว้าวมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นซอง ซองเขาก็ดีด้วยนะครับ เนี่ย ดูนะครับซองเป็นหนังชามัวมาจากอาบูดาบีบีดับเบิล โอเคนี่นะครับเพื่อนๆเป็นไมค์สายนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่ามันจะดี เลิศประเสริฐสีขนาดไหนอ้าวนี่นะครับเราแกะลองดูก่อนวันนี้ ท่อนนี้โอ้โหท่อนนี้ก็ยาวนะเพื่อนๆเนี่ย ท่อนนี้ก็ยาวนะเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองถ่านใส่เลยนะครับ ถ่านนี้ก็ให้มานี่นะครับ เราลองใส่ดู ว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เพื่อน เราต้องใส่ให้ดีนะครับมันจะมีขั้วนะครับด้านบนบวกด้านล่างลบเราก็มาดูอย่างนี้ครับ ฝั่งด้านนี้เป็นบวกฝั่งด้านนี้ลบมาใส่ไปเลย เพื่อนๆคนไหนที่ แบบว่า ใช้ในการรีวิวการพูดนะครับ ก็ใช้ไมค์ตัวนี้ได้นะครับบางคน เสียงไม่ชัดอะไรเงี้ย ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วเสียงมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมพูดยังไม่ได้เสียบไมค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบดูความยาวก่อนนะครับ ลองเสียบเลยนะครับ เสียบดูเลยนะครับ
ไม่ตาค่ะแย่
ดูนะครับเสียบแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ ผมจะเอาไม้ติดปกเสื้อไว้นะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4นี่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับ เราเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะยาวขนาดไหนลองดูนะครับ โอ้ โห my god my god ยาวไหมเพื่อน ยาวไหมครับ นี่นะครับ สุดไมค์ได้ขนาดนี้นะครับ ยาวไหม นี่นะครับ โอเคนะครับ เสียงเป็นไงไหมครับชัดเจนไหมครับเสียงดี นี่นะครับใครที่อยากได้รีวิวอะไรหลายๆอย่างนะครับเราก็ใช้ไมค์ตัวนี้ เพื่อการรีวิวของเรานะครับ หรือว่าเราจะไปถ่ายสถานที่หรือว่าใครจะ ทำอะไรที่เราต้องใช้ กล้องไกลๆเราก็ใช้ไมค์ตัวนี้ได้นะครับเป็นไมค์สายนะครับ เรามีไมค์แล้วเราต้องทำไงครับเพื่อนๆเรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมกรอบกรอบ <laughs> เป็นไงครับคุณเสียง เพราะครับ <laughs> เพราะอะไรถึงร้อง <laughs> ใช่ไหม คุณเพราะอะไรถึงร้อง โอเคไหมเสียงเพราะไหมครับเสียงดีนะครับมีไมค์เนี่ยมีใช้ไปกว่าครึ่ง <laughs> ทำให้เสียงเราใส เพราะขึ้นอีกนะโอเค โอเคนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองถอดดูนะครับแล้วผมมาพูดตรงนี้ดูซิว่า มันจะได้ยินเสียงไหมครับเดี๋ยวเราถอดไมค์ดูครับ เป็นไงครับ ได้ยินไหมครับเมื่อกี้เราทดสอบดูด้วยการมีไมค์แล้วตอนนี้เราไม่มีไมค์นะครับเสียงมันแตกต่างกันเยอะมากขนาดไหนครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ไกลขนาดนี้เป็นไงครับเสียงได้ยินไหมครับเสียงได้ยินชัดเจนกับเมื่อกี้ไหม ตัวนี้ ไมค์ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ที่ เดี๋ยวเราลองเสียบแล้วคุยกันนะครับ โอเคนะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับเป็น ไมค์ที่แบบเสียงดีใช้ได้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะรีวิวสิ่งต่างๆนะครับเพื่อนๆสนใจก็ไปซื้อได้เลยนะใน Lazada นะครับเพื่อก็บิมไปตามยี่ห้อนะครับ Boya By m1 นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมกรอบกรอบ